พวกเธอลิซ่ามา spoil เพลงใหม่จ้า Born Again รอบนี้มาให้ได้ยินยาวกว่าเดิม ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว เพลงนี้เนี่ย featuring กับทั้ง Doja Cat แล้วก็ Raye นะคะ ตื่นเต้นมาก อุ๊ย แต่แอบเห็นขวดสีม่วงอะไรแวบๆที่ช่างผมเขาใช้ คุ้นๆนะคะ คุ้นๆนะคะ เดี๋ยวขอติ้งก่อน นี่ค่ะ ดิฉันก็มีค่ะ ตัวนี้แน่นอน ดิฉันไปสืบมาจาก ไอ จี ช่างผมของน้องลิซ่าค่ะ เขาใช้สเปรย์แบรนด์ไทยตัวนี้ค่ะ Hair It Dry Shampoo เลิศมากแม่ โอ้ยปลาบปลื้ม แบรนด์ไทยไปไกลระดับโลกอีกแล้วไอตาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาเป็นแชมพูแห้งไม่ต้องล้างออก นี่เพิ่ม volume ให้ผมพองสวยๆ ไม่รีบแบน มี volume ก็ฉีดๆหน่อยฉีดๆหน่อย นี่ใช่ไหมคือเทคนิคผม volume สวยระดับโลกเธอ ที่เราเห็นดารงดาราเขาผมแบบพองๆสวยๆ คือตัวนี้นี่เองใช่ไหม นี่แหละเป็นไอเทมที่เราซื้อตามน้องลิซ่าได้จ้ะจะได้ไปสวยหัวพองๆตามน้อง